แม้ป่วยก็อยู่ในบุญ แม้ยายป่วยก็อยู่ในบุญมาก ไม่ทิ้งบุญเลย วันหนึ่ง ป่วยใหม่ๆ ยายมองดูธรรมะของยายแล้ว เห็นพระธรรมกายใสมากๆ ใสที่สุด สว่างที่สุด ก็มองธรรมะของยายไปเรื่อยๆ พอลืมตามองดูโลกตอนกลางวัน ยังเห็นว่ากลางวันมืดเลย เพราะฉะนั้น ธรรมะนี่สำคัญที่สุด ให้พวกเราจำคำยายไว้ให้ดี แล้วพยายามนั่งธรรมะให้มากๆ ยายอยู่ในบุญ เมื่อเกิดเรื่องหนักๆขึ้น ยายจะนึกถึงบุญ นึกถึงบารมีตลอดเวลา นึกถึงความดีที่เคยสร้างมา จะกี่ภพกี่ชาติก็ตาม นึกถึงบุญทั้งหมด ให้มาช่วย ให้งานที่ทำนี้สำเร็จสมใจปรารถนา เรื่องบุญเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อบุญเรามากแล้วก็ชนะได้ ฉะนั้นมีอะไรเกิดขึ้น ก็ไม่เคยหวั่นไหวเลย ยายอยู่ในบุญเสมอ เหมือนกับว่า ในครัวขาดข้าวของเครื่องใช้ ยายก็อยู่ในบุญ ตามสมบัติตลอดเวลา เอาสมบัติจักรพรรดิมาใช้ ให้เหลือกินเหลือใช้ คำว่าไม่มี อย่าได้รู้จัก อะไรเกิดขึ้นก็ตาม ยายก็อยู่ในบุญ เรื่องต่างๆ เกิดขึ้นก็เพียงแค่บ่นภายนอก เพื่อให้เขารู้เท่านั้น แต่ใจอยู่ในบุญ ไม่ได้ยุ่งไปด้วยเหมือนหุ่นเชิด ยายนึกถึงความตาย จึงได้ทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ยายคิดว่าเวลามันไม่รอ เดี๋ยววัน เดี๋ยวคืน เดี๋ยวพรุ่ง ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ ยายรีบๆทำไว้ เป็นบุญติดตัวไป คนเราตายไปแล้ว เอาอะไรไปไม่ได้เอาไปได้ ก็แต่บุญกับบาป คนเราเหมือนหุ่น บุญบาปพาไป ทำบุญ บุญก็เชิด ทำบาป บาปก็เชิด กำลังบุญ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับกำลังบุญ มีบุญอย่างเดียว อะไรอะไรก็สำเร็จทั้งหมด เกิดมาในชีวิตนี้ ยายตั้งใจจะสร้างบารมีให้ดีที่สุด ยายกลัวอยู่อย่างเดียวคือ กลัวว่าบุญจะน้อยกว่าคนอื่นเขา เพราะฉะนั้น ตลอดเวลาที่สร้างบารมีมาในชาตินี้ ยายจึงตั้งใจมาก มีความเพียรมาก ไม่อยากแพ้ใคร ไม่อยากอยู่ข้างหลังเขา อยากอยู่แนวหน้าของการสร้างความดี ใช้บุญให้เป็น การทำทานเป็นเสบียง การทำสมาธิทำให้หลุดพ้น ต้องทำให้มากๆ กว่าเราจะได้บุญ ต้องมีความเพียรพยายาม กว่าจะได้บุญ ต้องมีศรัทธา มีเนื้อนาบุญ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม จึงจะทำบุญได้ เมื่อทำบุญยากอย่างนี้ ต้องอย่าให้บุญหกบุญหล่นไป ใช้บุญให้เป็น เพราะบุญจะนำเราไปสู่ความสุขได้แม้บุญเล็กน้อยก็ให้อธิษฐาน การทำบุญนิดทำบุญหน่อยก็อธิษฐาน อย่าให้ได้พบคนพาล ให้พบแต่คนดีมีศีลธรรม เชื่อยายเถอะ ทำนิดทำหน่อย ให้อธิษฐานเอาไว้ใจมีแต่บุญ เวลาทำบุญอะไรก็ตาม คุณยายสอนให้อธิษฐานว่า เกิดมาทุกยุคทุกสมัย ขอให้ปราศจากคนพาล ให้ข้าพเจ้าหมดเวรหมดกรรม พอเกิดมา ขอให้เห็นธรรมะใสๆไปทุกภพทุกชาติขอให้มีสมบัติทำบุญทำทาน อย่ารู้จักหมดสิ้น ให้มีที่ดินเป็นของตนเอง ให้ได้สร้างวัด ให้ได้ทำบุญทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ให้หูดี ตาดี โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มี ให้อายุยืนยืน เมื่อถึงเวลาหมดอายุไข ก็ให้ไปอย่างสบาย บริสุทธิ์กาย วาจา ใจ คุณยายสอนให้อธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์กาย วาจา ใจ ให้เป็นผู้มีบุญมากๆ มีบุญสอนตัวเองได้ สอนให้ทำแต่ความดี ต้องสอนตัวเองได้ทีเดียวจึงจะดี ขอให้ระลึกชาติตัวเองได้ ระลึกได้มากๆ จะได้สอนตัวเองได้อย่างถูกต้อง และระลึกชาติคนอื่นได้ จะได้สอนคนอื่นได้ด้วย ขอให้ประพฤติพรหมจรรย์ไปทุกภพทุกชาติ ไม่ถอยกลับมาครองเรือนอีก อย่าได้ยินดีในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ของเพศตรงข้ามเลย ขอให้ยินดีในเพศพรหมจรรย์ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งปราบมารสำเร็จ เกิดมาให้มีอาการครบ 32 บริสุทธิ์ บริบูรณ์ ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่เป็นโรคใดๆทั้งสิ้น ให้มีร่างกายแข็งแรง ตลอดเวลาการสร้างบารมี บริวารสมบัติ ขอให้มีข้าทาสบริวาร จะมากน้อยเพียงใด ก็ขอให้ได้แต่คนดีๆ เป็นนักปราชญ์บัณฑิตมาอยู่ใกล้ๆ จะใช้ให้ทำอะไร ก็ทำได้ดังใจทุกอย่าง ให้มีสมบัติ ให้บริวารได้ครบทุกอย่าง ให้มีกิน มีใช้อย่างเพียงพอ ทำบุญให้ตลอดรอดฝั่ง การทำบุญต้องทำให้ตลอดรอดฝั่ง การทำบุญไม่ตลอดรอดฝั่ง ชีวิตก็จะตกต่ำ เราต้องอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้พบกับคำว่าตกต่ำเลย เหมือนอย่างยาย เห็นคนที่เขาตกต่ำ ยายรู้เลยว่านี่เขาสร้างบุญในอดีตมาไม่ตลอด เมื่อบุญส่งผลไม่ตลอด ชีวิตก็ตกต่ำอย่างนี้ เพราะฉะนั้น อย่าได้เจอเลยกับคำว่าตกต่ำเหนี่ยวพระนิพพานไว้ การอธิษฐานนี้สำคัญ ขึ้นไปนั่งธรรมะบนศาลา ขอให้อธิษฐานตามที่หลวงพ่อนำ และเราต้องอธิษฐานเพิ่มของเราอีก อธิษฐานอะไรก็ตาม ขอให้เหนี่ยวพระนิพพานเอาไว้ทุกครั้ง เพราะว่าการที่เราเอาใจเหนี่ยวกับพระนิพพานไว้ พระนิพพานจะสอนเราให้เราทำแต่ความดี ไม่ให้เราตกต่ำกว่านี้อีก เมื่อเราเหนี่ยวพระนิพพานทุกวันทุกวัน ใจเราก็จะสูงขึ้น สูงขึ้นทุกวัน เมื่อสูงขึ้นทุกๆวัน เราจะเห็นทางหลุดพ้นได้เพราะฉะนั้น เราอธิษฐานอะไร ก็เอาใจเหนี่ยวกับพระนิพพานไว้เสมอ ไม่มีทุกข์ วันนี้มีคนมาถามยายว่า ทุกวันนี้ยายมีทุกข์บ้างไหม ยายตอบว่า ไม่มี เพราะยายคิดแต่เรื่องดีๆมาตลอด เรื่องไม่ดี ยายไม่เคยคิดถึงเลย ตื่นขึ้นมาก็คิดแต่เรื่องดีๆก่อน เรื่องไม่ดีไม่ติดในใจยายเลย ยายสั่งสมแต่ความดี คิดดีมาเรื่อยๆ ถ้าเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ก็รบไปเพื่อส่วนรวม แต่ไม่ได้เก็บเอามาคิด ที่เห็นพูดบ่นคนอื่น ก็เพื่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแก่ส่วนรวม เมื่อเรื่องผ่านไปแล้ว ก็ไม่ได้เก็บเอาเรื่องเหล่านี้มาคิดเลยพอนั่งธรรมะ ก็ทิ้งทุกอย่าง ดิ่งธรรมะอย่างเดียว จึงมีแต่ความสุข รักษาใจไว้ดีกว่า เหตุการณ์ต่างๆมีดีมีเสีย โลกเราก็เป็นอย่างนี้มานานแล้ว บางช่วงก็ยินดีร่าเริง บางช่วงทุกข์ เครียด กังวล สับสน โลกจะเป็นอย่างไรก็ช่างเถิด อย่าไปกังวลกับมันนักเลยรักษาใจเราไว้ดีกว่า อย่าไปคิดในสิ่งที่ไม่ดี แม้เป็นเรื่องของคนอื่น ถ้าขืนไปคิด มีแต่จะเข้าตัว เสียอะไร เสียได้ เสียไป แต่อย่าให้ใจเสีย